อีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่นะฮะก็แล้วก็เป็นผู้จัดด้วยอย่างพี่ก้อง ปิยะเนี่ยที่ก็มีโอกาสได้ร่วมงานที่ผมเล่าไปแหละที่ Central World นะครับกับรันเวย์สีรุ้งแล้วก็สร้างสีสันให้กับกลุ่มคนความหลากหลายทางเพศ หรือว่า LGBTQ+ นี่แหละนะฮะพร้อมทั้งอยากให้ผลักดันกลุ่มนี้ให้เท่าเทียมกันอ่ะพี่ก้องว่ายังไงไปลองคุยกันดูครับ
พี่ก็ดีใจที่พี่ได้ไปร่วมงาน ที่วันสุเลยก็ถือว่าเป็นงานกับภูเก็ตด้วยพี่ก็มีด้วยและจังหวัดสุเลยก็ถือเป็นเดือนที่เอ่อเราชาว LGBTQ เอ่อ ก็มาร่วมกันนะคะในการที่จะสร้าง ในการที่จะมาเอ่อทำให้ทุกคนได้เห็นถึงพลังนะคะความเชื่อใจความให้ความเชื่อมั่นนะคะความเป็นตัวตนของพวกเราอะไรที่เกิดขึ้นนะคะประเทศเรานะคะในแง่ของคนที่เป็น แอล จี บี ที แต่สมัยพี่อ่ะเราก็เราก็ได้รับการ ทุกคนก็ยอมรับเรานะคะพี่ว่าจริงๆแล้วยิ่งตอนยิ่งเปิดกว้างขึ้นพี่รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไร ก็คือน่ารักคือทำทำอะไรก็ได้หมดแต่เป็นที่ดีกับสังคมทำอะไรที่ถูกต้องกับสังคมว่าเป็นสิ่ง เอ่อมันเปิดกว้างขึ้นอิสระเสรีภาพมากขึ้นจุดหนึ่งคือพี่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าเราที่เสรีภาพตรงนั้นเนี่ยเป็นในทางในทางไหนถ้าเราใช้เป็นในทางช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมหรือดูแล สังคมพี่ว่าเราก็ทำได้หมดตลอดเวลานะคะซึ่งอย่างตอนนี้ก็ เออผลักดันกันระหว่างจดทะเบียนระหว่างผู้ชายผู้ชายซึ่งถ้าเกิด ก็ถือ ทำให้เกิดอิสระเสรีภาพมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็โอเคค่ะก็ดีค่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ